โพธิ์ศรีสวรรค์ปริงเด้อเราลงขบวน รถยังไม่ถึงเลย
พาไปรับ พาไปรับ
ไปตรงนู้นอ่ะ
สี่แยกหยัดอันนู้น
ป่าเราไป รอตรงนู้นเนาะ
อันนี้ จันเจ้า
บอ
โรงเรียนนะ
<laughs> ปะ
ยังเตอดาว
นู่นอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านปริงยังไม่ถึงเลย อ๋อดูซิถ่ายรูปหน่อย อ้าวลูกตะเวิร์กเหรอ <laughs> เอ็มใส่ไหมล่ะจะไปตามไปดู25ไหน ไปต่อที่ไหนอะ
จำไม่ได้
เหรอดูให้มันทำมันนี่สิ ดูสิ เออมันเต้นได้
บายบาย บายบาย
ดูสิเหมือนใครเนี่ย <laughs> รถยังไม่เห็นเลยได้ยินแต่เสียงรถแห่ชมตอนนี้ขบวนกำลังมาเคลื่อนมาช้าๆนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงสี่แยกร้าน ติดดาวแล้วท่านผู้ชมจะถึงสี่แยกกลางหมู่บ้านปริงแล้วล่ะ ตอนนี้รถเคลื่อนขบวนเข้ามาใกล้ๆแล้วท่านผู้ชมขบวนหลังอยู่นู่นก็ไกลซะทีเดียวเลย
ก็แต่คนอาคาอยู่เสียงคน
กำลังจะเลี้ยวเข้า ทางเข้าไปวัด
อยากให้ ข้างในบอกให้ไป
ฝั่งนี้ก็จะทางเข้าวัดนะครับ
ให้สองเรา ที่รักน้องบางใบ
อีกตั้งไกล
ทุกวันและไปดังชมจันทร์ด้วยกันสร้างงานช่างรักเสื่อมสร้างประเพณีไปขอพรให้ทางทุกใจประเจดีขอให้สองเรานี้รักกันตั้ง พิเศษสุดๆกับสาวด้านหน้ารถแห่ใครที่อกหักไม่กล้าบอกสามี เยอะมาก ไปกับแม่ลับไม่ตึงนะแล้ ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องไอ้หลอกตีนต้องหลอกตีนต้องหลอกตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนรอละคนรอละคนรอหัวเธอมีรอเธอมีรอเธอมีรอและไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว
เอารอเฮ้ยเอารอเอารอเอารอรักตุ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 กบัวดอกก็มี ใส่เราที่ใจ เอารอเฮ้ยเด็กๆก็เด็กๆก็เด็กๆเอาลูกเด็กลายใจลายใจ ในใจเดียวฟ้าใจ โอ้ยอยู่ได้แล้วแล้ว ที่มาเตือนกันก็เพราะวันดี
ไม่ได้จะชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ กับพวกใครใส่มันลอกกับพวกฉัน ลูกบอกให้ลูกไม่ได้จะชู้ด้วยสันดานพวกชาวบ้านมันน่า กิน ช่วงท้ายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเราเร่งฝีเท้ากันหน่อยเด้อ
โอ้จะจบแล้ว โอ้ยจบแล้วไม่ใช่เหรอจบ อ๋อเหรอโอเคยังมีเวลา